เรา
แม่หนาวไหมเนี่ยทำไมแม่ไม่ใส่ไม่ทาอะไรเลยอ่ะ แม่ไม่ใส่ถุงเท้าเอาถุงเท้ามาป่ะ
เอามาแค่เนี้ย
เออเนี่ยด้วยได้นี่เหมือนกันของหนูก็แค่นั้น
แล้วเนี่ยแตกขาแตกหนักมากอ่ะ
หุยสิบเก้าองศาค่ะ
แม่ดูขาแม่แตกอ่ะ
แม่ให้ทายหนูอาบน้ำไหมอ่ะ
นี่แม่จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วที่หนูกลับมาจากอเมริกาแม่ขาบวมหนักมาก
อืม อยู่ข้างนอก
หัวใจไง
เอาใหม่ อ้าวอ้าวเอามาใส่
แม่หนูก็
เอาที่
ไงจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวจับให้
ไงจ๊ะไม่ได้
ตาย ไม่หงายแล้วอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบไว้ไอ้เจี๊ยบจับ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าถอดรองเท้า ตดเลยน่ะ
เอ้ยจะตด
เยี่ยว
มันจะตด
ขี้
มันจะขี้มันจะตด
แล้วกินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะ
กินอะไร ไอ้ไอ้ตีข้าง
เงินเงินเยี่ยวอ่ะมันจะเยี่ยว
ทำอะไรเยี่ยว
กินอะไร เปล่าไอ้อะไรกินมันกินอะไรเนี่ย กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ โอ๊ยคุณเหนื่อย โอ้
แม่ทำไมไม่ใส่ถุงเท้าสิบเก้าองศาเอ่ย คืนนี้น่าจะเหลือแค่
แต่หนูได้กินอ่ะ กินเน่าๆแม่
แม่เช้าเช้ามืดมันจะต้องลดลงไป
อีรถหนูตายอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบมึงตัดเล็บนิ้วก้อยให้แม่ด้วยนะ
ไม่มี
นี่ตัดนิ้วก้อยให้แม่ด้วยนะ
เฮ้ยจริงๆนะ
ไม่มีหนูตายไม่มี
มันอย่างนี้ไง เจี๊ยบ
ตายตรงนี้
มันเงย เวลานั่น
โอ้ยเร็วเร็วตาย ตายยังลงไม่ได้
เนี่ยได้กินอ่ะลูกปากแม่
กูว่าดีว่ะ
เสียงอ่ะใช่เลยโอ้ขึ้นตาเลยอ่ะ
เหนื่อย
ขึ้นตาเลยวัน วัน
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 จะไปรับมาทีสิ
วัน ขึ้นตาเลย เฮ้ยหนูตายป่ะเนี่ย
ตายไม่เจอ
แล้วกินอะไรอ่ะ
ไม่หนีกู
จบละ
วงแตกจบ
จบแล้ว
จะไปไหนน่ะ
ขึ้นเข้าไหนแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
หนาว หนาว
ไปไหนน่ะ
หนาวที่หัว
อ่ะแล้วทำไมไม่ใส่ถุงเท้า แม่ แม่ต้องใส่ถุงเท้านะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมันมันเข้าไปในหัวใจ
หน้าหนาววัยรุ่น
แม่ กลางคืนลุกมาขี้นะ มาขี้ข้างนอกนะแล้วจับกระสือให้หนูด้วย
เอาหมอ ได้
ทำไมอ่ะ
คุณไม่ขี้หรอก
อ้าวกลางคืนแม่ไม่ขี้เหรอ
ไม่ขี้
เขาขี้กันกี่โมงอ่ะ
ขี้ตอนเช้า
โอเค